กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมกูรดิส จันทร์ศรีชวาลาสมาชิกวุฒิสภา ผมต้องขอบพระคุณท่านประธานที่ให้โอกาสผมอภิปรายในวันนี้ ผมจะขออภิปรายใน2ประเด็นหลักด้วยกัน ประเด็นแรก ในภาพรวมของการจัดงบประมาณ ในช่วงภาวะวิกฤตของการระบาดโรคติดเชื้อไวรัส 2019 ประเด็นที่2ข้อจำกัดของรัฐบาล ในการดำเนินนโยบายการคลังของรัฐ เพราะผมเชื่อว่าการจัดสรรงบประมาณเป็นนโยบายการคลังที่เป็นอาวุธที่สำคัญที่สุด ที่รัฐบาลจะใช้ได้เพื่อเยียวยาบรรเทาฟื้นฟู และแก้ปัญหาให้กับประชาชนและเศรษฐกิจ ในการอภิปรายผมขอตั้งความเชื่อมั่นว่า งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 คณะรัฐบาลท่านรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงอธิบดีและกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดสรรงบประมาณตามยุทธศาสตร์ชาติ แล้วได้คำนึงถึงความต้องการและผลประโยชน์ ของประเทศชาติเป็นหลัก อีกทั้งรัฐบาลท่านรัฐมนตรีข้าราชการ ส่วนแล้วแต่มีข้อมูล แล้วยังเข้าใจปัญหาและความต้องการของประชาชนและสังคมเป็นอย่างดี งบประมาณประจำปี 2564 ได้ตั้งรายจ่ายไว้ที่ 3.3 ล้านล้านบาท ได้ประมาณการรายได้สุทธิไว้ที่ 2,677,000 ล้านล้านบาท ส่งผลให้ประมาณการขาดดุล ที่ 623,000 ล้านบาท งบประมาณปี 64 ได้ตั้งสมมติฐานว่าเศรษฐกิจปีนี้จะติดลบร้อยละ 6 ถึง 5 และเศรษฐกิจปีหน้าจะขยายตัวร้อยละ 4 ถึง 5 ผมว่าปีหน้ายากต่อการประมาณการ ตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีน ประเทศไทยเรายังปิด โรคระบาดในต่างประเทศยังควบคุมไม่ได้ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศยังไม่สามารถเข้ามาในประเทศไทยเราได้ ปีหน้าจะขยายตัวร้อยละ 4 ถึง 5 ก็คงจะลำบาก แต่ที่มีแนวโน้มที่ชัดเจน และยอมรับกันแล้วว่าปีนี้เศรษฐกิจจะติดลบมากกว่า 6 ซึ่งก็หมายความว่างบประมาณรายได้จะต่ำกว่าที่ประมาณการไว้ จะส่งผลให้ งบประมาณการขาดดุลจะสูงกว่า 623,000 ล้านบาท แต่ถึงว่าการขาดดุลงบประมาณจะสูงสุดในประวัติศาสตร์ไทย และถึงว่าการขาดดุลมีแนวโน้มจะสูงกว่าที่ประมาณการไว้ ผมยังต้องถามว่าและฝากเป็นข้อคิดกับรัฐบาลว่า งบประมาณ 3.3 ล้านล้านบาทนี้ พอไหมกับการจัดการการเยียวยาบรรเทาฟื้นฟูและแก้ปัญหาประชาชนและธุรกิจที่ได้ผลกระทบจากโควิด -19 ผมเชื่อว่าชาวไทยทุกคนต้องชื่นชมรัฐบาล ที่สามารถควบคุมการระบาดโควิด -19 ในประเทศได้อย่างดี แต่ผลกระทบของการล็อกดาวน์ ของการใช้ภาวะฉุกเฉิน ของการปิดประเทศ ยังคงจะมีตามมา และเราจะวางใจไม่ได้ว่าเศรษฐกิจจะฟื้นฟูด้วยตัวเอง ปัญหาวิกฤตในรอบนี้ ไม่เหมือนกับวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อ 23 ปีก่อน ในปี 2540-41 ผมมีเวลาน้อยเวลาจำกัดไม่สามารถลงรายละเอียดได้ แต่ในเวลาจำกัด ผมแค่อยากจะบอกว่าในเวลานั้นที่เราต้องปล่อยให้เงินบาทลอยตัว แล้วให้เกิดผลลดค่าเงินบาทอย่างรวดเร็วและรุนแรง ถึงแม้จะเจ็บปวดมากทำให้นักธุรกิจสถาบันการเงิน ได้กิจการล้มเหลวล้มละลายกันปิดๆกันตามกันไป อัตราว่างงานสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่มาตรการการลดค่าเงินบาท ก็ทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้เร็ว นโยบาย ซึ่งนำไปสู่การส่งออก ที่มากขึ้นการท่องเที่ยวที่มากขึ้นและตามมาด้วยการลงทุน การแก้ปัญหาวิกฤต ในครั้งนี้ ไม่เหมือนกับวิกฤตต้มยำกุ้ง เงินสำรองระหว่างประเทศของเราปัจจุบันนี้สูงสุดในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันอยู่ที่ 275,000 ล้านเหรียญสหรัฐ อยู่ระดับที่ 12 ของโลก ภาคการเงิน ภาคธุรกิจเอกชนของเราเข้มแข็งกว่าสมัยวิกฤตต้มยำกุ้ง แต่ที่อ่อนแอ และเรามีปัญหาอยู่ทุกๆวันนี้คือหนี้สินครัวเรือน ปัจจุบันหนี้สินครัวเรือนของเรา อยู่ที่ระดับร้อยเกินกว่า80%ของผลิตภัณฑ์มวลชนของประเทศ หรือ GDP ตัวเลขที่ผมกล่าวนี้และที่ท่านประธานกรรมาธิการได้พูดถึงเช้านี้ ยังไม่รวมหนี้สินนอกระบบ ผมเชื่อว่าถ้าเอาหนี้สินนอกระบบมารวมแล้ว เราอาจจะสูงที่สุดในโลกก็ได้ ปัจจุบันหนี้สินครัวเรือนของเรา มีอยู่แค่4ประเทศในโลกที่สูงกว่าคือออสเตรเลียแคนาดา เกาหลี และสหราชอาณาจักร การแพร่ระบาดของโควิด -19 ไม่เพียงส่งผลต่อสุขภาพชีวิตและยังส่งผลต่อการเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่ต้องตกงาน หรือมีรายได้ลดลง นโยบายของรัฐ เราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทต่อเดือนสำหรับ 3 เดือน และนโยบายเยียวยากลุ่มเปราะบางลดเงินเดือนหรือขาดรายได้ 1,000 บาทถึง 3,000 บาท รัฐบาลเดินมาถูกทางแล้ว แต่ปัญหายังไม่จบ แล้วยังคงยืดเยื้อ ผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ควรจะต้องพิจารณาดำเนินนโยบายเยียวยาประชาชนในกลุ่มนี้ต่อไป การจัดการกับวิกฤตครั้งนี้ต้องแก้โดย ใช้นโยบายการคลังเพียงอย่างเดียว นโยบายการเงินได้ใช้ไปอย่างเต็มที่แล้ว ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เสริมสภาพคล่องในตลาดเงินอย่างเต็มที่แล้ว การดำรงอัตราดอกเบี้ยต่ำ ก็ต่ำสุดแล้ว รัฐบาลเหลืออาวุธเดียวคือการใช้นโยบายการคลัง ผมพูดนี้ถึงแม้ว่าทราบดีว่านโยบายการคลังที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วนั้น ตามที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เก็บข้อมูลเปรียบเทียบนโยบายการคลังของประเทศไทยกับประเทศอื่นๆ ว่าประเทศไทยเราได้ตั้งวงเงินช่วยเหลือจากผลกระทบโควิด ถึง 8.2% ของ GDP ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ระดับ 6 ของโลก มีเพียงประเทศออสเตรเลีย ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ และสหรัฐอเมริกาที่ใช้นโยบายการคลังต่อ GDP สูงกว่าบ้านเรา ท่านประธานครับ ผมก็ต้องขอบคุณท่านทางรัฐบาลและแทนคนไทยทุกคนที่รัฐบาลกล้าใช้เงินเยียวยาทันต่อความต้องการของประชาชน แต่ผมแค่ขอย้ำอีกครั้งว่าจะต้องดำเนินการต่อ ประเด็นที่2ของข้อจำกัดในการใช้นโยบายการคลัง ต่อการแก้ปัญหาผลกระทบโควิด -19 ผมเล็งเห็นว่ามีอุปสรรคในการดำเนินนโยบายการคลังต่อเนื่อง อยู่2ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกก็มีสมาชิกหลายท่านที่พูดไปแล้ว ว่าพระราชบัญญัติวินัยทางการเงินของรัฐ และมติที่ประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ ได้มีกำหนดขอบเขตในการจัดตั้งงบประมาณ มีอยู่2ข้อที่ผมเห็นว่าเป็นปัญหากับการดำเนินนโยบายของการคลังของรัฐ และควรยก พิจารณายกเพดานข้อจำกัดนี้ ข้อที่1สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อผลิตภัณฑ์รวมในประเทศ GDP ต้องไม่เกิน60% 2. สัดส่วนภาระหนี้ของรัฐบาล ต่อประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณต้องไม่เกิน35% การมีวินัยในการจัดงบประมาณและข้อจำกัด2ข้อนี้ถูกต้องแล้ว แต่เวลานี้เป็นยามไม่ปกติ เราอยู่ในภาวะวิกฤต จึงเรียนเสนอให้พิจารณายกเพดานทั้ง2ข้อนี้ เพื่อจะได้ดำเนินการนโยบายการแก้ปัญหาเศรษฐกิจต่อไป ข้อจำกัดที่2กระบวนการอนุมัติการใช้เงิน และจ่ายเงิน ผมขอยกตัวอย่างพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาท อนุมัติเมื่อ 18 เมษายน 2563 คือปีนี้ ถึงวันนี้ได้เบิกใช้ไปเพียง 298,332 ล้านบาท แบ่งออกเป็น 3 วงเงินด้วยกัน วงเงินจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์วัคซีน และงานด้านสาธารณสุข เพื่อรับมือกับการระบาดโรคโควิด -19 ตั้งวงเงินไว้ 45,000 ล้านบาท ถึงวันนี้ยังไม่มีการเบิกใช้ วงเงินเพื่อใช้ในการสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากและการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน กระตุ้นการอุปโภคบริโภคและการท่องเที่ยว ตั้งวงเงินไว้ 400,000 ล้านบาท ปัจจุบันผ่านไป 5 เดือนแล้วครับ เบิกใช้จ่ายไปเพียง 1,046 ล้านบาท วงเงินเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยแก่ประชาชนและเกษตรกร ตั้งวงเงินไว้ 555,000 ล้านบาท เบิกใช้ไปแล้ว 297,286 ล้านบาท การชี้แจงของสภาพัฒน์ในคณะกรรมาธิการ ว่าการวิเคราะห์โครงการที่ใช้วงเงินนั้นทำด้วยความระมัดระวังและถูกต้องก็คือถูกต้องแล้ว แต่ผมขอเรียนท่านประธานที่เคารพไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ให้แก้ปัญหาในการอนุมัติและเบิกใช้เงิน ให้เกิดประสิทธิผลมากที่สุด ตามที่ท่านนายกเองผมเชื่อว่าตั้งใจไว้ และผมเชื่อว่าตามที่คนไทยทุกคนมีความหวังไว้ สุดท้ายแล้วครับท่านประธาน ผมขอเรียนท่านประธานที่เคารพอีกครั้งหนึ่งไปยังท่านนายกรัฐมนตรี ท่านทำถูกต้องแล้ว ที่ได้ขอความร่วมมือกับเศรษฐี 20 คนแรกของประเทศไทย ผมยังอยากให้ท่านขยายกลุ่มนี้จาก 20 คนแรกเป็น 50 คนแรก หรืออาจจะให้ถึง 100 คนแรก และในการขอความร่วมมือ ไม่ต้องขอเงินบริจาค ไม่ต้องขอให้ไปตั้งมูลนิธิต่างๆนานา แต่แค่ขอความร่วมมือ อย่าลดคนงาน อย่าพักงาน หรืออย่าเลิกจ้าง แล้วถ้าเป็นไปได้ อย่าลดเงินเดือน พนักงานที่อยู่ในความรับผิดชอบของแต่ละท่าน ถึงแม้ว่าบริษัทของท่านอาจจะขาดทุนไปอีก 6 เดือนหรือ 1 ปีก็ตาม ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง ขอบคุณท่านประธานครับ